ผมนายวิชาญ สุทธินวล ในฐานะตัวแทนกลุ่มอนุรักษ์ผู้ต่อต้านโรงงานอุตสาหกรรมโรงโม่หิน ของบริษัทโรงโม่ตรังภูธร ที่จะเข้ามาดำเนินการทำโรงโม่หินในพื้นที่ของหมู่ 12 หมู่ 2 ตำบลเขาเขน หมู่ 1 หมู่ 2 ตำบลเขาเขน และก็หมู่ 12 หมู่ 2 ตำบลปลายพระยา ตำบลคีรีวงครับผม ที่ชาวบ้านได้ลุกขึ้นมาต่อต้านในครั้งนี้ เพราะว่าในการทำโรงโม่หินในครั้งนี้ มันส่งผลกระทบต่อชาวบ้านมหาศาล เรื่องหลักๆ เรื่องสำคัญ คือเรื่องของป่าต้นน้ำ ซึ่งเป็นพื้นที่ภูเขาและป่าไม้ ในส่วนนี้ในพื้นที่รอบๆ ของภูเขาหรือว่าหนองมัดนะครับ ก็เป็นพื้นที่ชาวบ้านอยู่รอบ และมีน้ำในการทำเกษตรกรรมของชาวบ้านมาตั้งแต่โบราณ และเราจะสามารถส่งต่อไปถึงลูกหลานได้ในอนาคต ก็เราต้องช่วยกันนะครับ ช่วยกัน อย่าให้เขามาทำลายในพื้นที่สาธารณะของเรา
สวัสดีครับ ตัวแทนที่กลุ่มอนุรักษ์ป่าต้นน้ำ แล้วก็รักสิ่งแวดล้อมและธรรมชาติที่มายื่นหนังสือ โดยนำโดยคุณวิจารณ์ สุทธินวลครับ ก็ผมเองในฐานะตัวแทนพ่อแม่พี่น้องประชาชนตำบลปลายพระยา ผมเองก็รับเรื่องนี้ไว้พิจารณาแล้ว เพราะว่าผมเองมาในนามตัวแทนคนรับใช้ชาวบ้าน เพราะว่าที่ผ่านมาคนที่เลือกผมเข้ามานั่งตรงนี้ได้ก็คือชาวบ้าน ไม่ใช่เป็นนายทุน เพราะว่าผมบอกตรงๆ ว่านายทุนเขาไม่ได้มาเลือกเราหรอกครับ แต่เราจะต้องอยู่กับชาวบ้าน ชาวตำบลปลายพระยาตลอดไป สิ่งไหนที่ชาวปลายพระยาต้องการ สิ่งไหนที่ชาวบ้านต้องการ สิ่งไหนที่ชาวบ้านเดือดร้อน ผมเองในนามตัวแทนก็ต้องแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกหมู่บ้านในตำบลปลายพระยา ซึ่งมีทั้งหมด 14 หมู่บ้าน แล้วก็โดยเฉพาะหมู่ที่ตามที่ทางท่านวิจารณ์ได้พูดว่าทางโรงโม่ได้มาขอสัมปทานในการก่อสร้างโรงโม่หิน หมู่ที่ 12 แล้วก็หมู่ที่ 2 ตำบลปลายพระยา แล้วก็หมู่ที่ 1 หมู่ที่ 2 ตำบลคีรีวง ผมเองก็อยู่ที่ชาวบ้านว่าชาวบ้านจะมีประชามติแบบไหน เพราะผมเองไม่มีอำนาจในการตัดสินใจคนที่ตัดสินใจได้ที่ดีที่สุดคือชาวบ้านเท่านั้นครับเพราะผมบอกแล้วว่าชาวบ้านคือนายของผมตัดสินใจอะไรผมก็ดำเนินการตามที่นายต้องการเท่านั้นนะครับผมครับสวัสดีครับ
แล้วเรื่องนี้จะพาเข้าสภาไหมครับ
มันอยู่ที่ทางกลุ่มว่าจะทำเรื่องขอเข้าสู่สภาหรือไม่ถ้าทางกลุ่มอนุรักษ์บอกว่าให้ ทำเรื่องมาขอให้สภาพิจารณาเราก็เมื่อมีหลักฐานครบเราก็จะนำเรื่องสู่พิจารณาต่อสภาต่อไปเพราะก่อนหน้านี้ก็มีอุตสาหกรรมจังหวัดได้ส่งหนังสือมาให้กับผม ครั้งหนึ่งแล้วให้ผมนำเรื่องเข้าพิจารณาในสภาผมบอกว่า เอกสารดังกล่าวไม่ครบถ้วน เนื่องจากว่ายังขาดประชามติของประชาชน ที่ได้รับความผลกระทบผมเลยไม่นำเข้า สภา ผมเองก็ต้องตรวจหลักฐานเพราะผมเองก็ในนามเจ้าที่รัฐและก็ในนามตัวแทนชาวบ้านผมก็ต้องดำเนินการตามระเบียบ เพื่อที่ถูกต้อง ทุกสิ่งทุกอย่างครับ
ตอนนี้ใกล้จะหมดวาระ คือใกล้จะครบ4 ปีในการเลือกตั้งใหม่ เพราะฉะนั้นถ้าทางบริษัทเขาจะนำเข้า อาจจะนำเรื่องสู่สภาในช่วงนี้จะทันหรือไม่ครับ
ก็เรื่องนี้มันอยู่ที่ว่าเขาจะส่งเรื่องมาทันหรือไม่แค่นั้นเองครับอย่างหนึ่งในเมื่อถ้าเขาส่งเรื่องมาแล้วเอกสารหลักฐานมันครบถ้วน ผมเองผมก็ต้องตรวจสอบทุกสิ่งทุกอย่างว่ามันครบถ้วนหรือไม่ถ้าไม่ครบถ้วน ผมเองก็จะ ไม่นำเรื่องเข้าสู่สภาแต่ถ้าเขาส่งมาเรียบร้อยถูกต้องทุกสิ่งอย่างผมเองก็มันที่ไม่สามารถเทียบกันได้ผมเองก็จะเป็นต้องเข้าแต่มติทุกสิ่งทุกอย่างผมเชื่อเหลือเกินว่าตัวแทนจากพ่อแม่พี่น้องทุกหมู่บ้านเขาจะเป็นคนพิจารณาผมเองไม่สามารถที่จะลงประชามติได้ในสภาผมเองก็ไม่สามารถยกมือลง คะแนนเสียงได้คนที่ลงคะแนนเสียงได้คือสมาชิกสภาเท่านั้น
ถ้าเกิดเข้าสภาแล้วขอให้มาลงมติที่กลางแจ้งอยู่แจ้งได้ไหมเช่นโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับให้ชาวบ้านรับรู้ด้วย
มันเป็นเรื่องของ
อ๋อครับ
การปฏิบัติตำบลปลายพระยาแต่ถ้าว่าตัวแทนของ กลุ่มอนุรักษ์บอกว่าจะขอทำหนังสือเพื่อที่จะขอเข้าร่วมฟังการประชุมได้
ครับ ได้ครับ
ไม่ผิด
ครับ
สมมติว่าอยู่ในช่วงระยะเวลาที่เปลี่ยนถ่ายสมมตินะคะ การยื่น เอกสารของทางโรงโม่เนี่ยอยู่ในจังหวะที่ท่านนายกอาจจะหมดวาระพอดีอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเลื่อนไปอีกในช่วงที่แบบท่านไม่ได้ดำรงตำแหน่งเนี่ยมันจะมีการประชุม เฉพาะของในส่วนของอบตนะคะ หรือไม่หรือต้องรอท่านนายกคนใหม่มาเซ็นอนุญาต
หากว่าอยู่ในช่วงหมดวาระจะต้องขอมติ ก็ทางเจ้าหน้าที่ที่รักษาการโดยเฉพาะปลัดเป็นรักษาการนายกแทนนายกองค์การบริหารส่วนตำบลก็ไม่สามารถที่จะนำเรื่องเข้าประชุมได้เพราะว่าเรายังไม่มีสมาชิกสภาบอกแล้วว่าผมมาในนามตัวแทนของชาวบ้านเพราะผมจะต้องอยู่ชาวบ้านจนกว่าผมจะสิ้นลมหายใจ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
อยู่ชุดหนึ่งที่อยากจะฝากนายก ไปถึงท่านประธาน สภาองค์การบริหารส่วน ตำบลปลายพระยาและสมาชิกทุกคน ขอฝากเอกสารนี้ ให้ถึงสมาชิกและประธานรองประธานทุกๆคนด้วยครับ
ว่าวิสัยทัศน์อะไรก็ตามแต่นะครับ เกี่ยวกับโรงงานอุตสาหกรรมในตำบลปลายพระยาในอนาคตครับ
ครับส่วนผมเองก็ผมบอกแล้วว่าผมไม่มีตามที่ทางลุงนี้ถามมาผมเองก็บอกแล้วว่าผมเองไม่มีที่อำนาจในการตัดสินใจ คนที่มีอำนาจตัดสินใจมากที่สุดคือชาวบ้าน แต่ถ้าโรงงานทุกโรงงานที่ชาวบ้านต้องการผมเองก็ต้องทำตามมติก่อสร้างแต่ถ้าชาวบ้านบอกว่าไม่ต้องการ มันก็ไม่สามารถที่จะสร้างได้หรอกครับ
ไม่ครับนี่ผมต้องการแบบความรู้สึก
ส่วนตัว
ส่วนตัวลึกๆนะครับว่า
ผมเองก็บอกตรงว่าเราตอนนี้อยู่ในนามเจ้าที่ของรัฐเราก็ไม่สามารถที่จะแสดงความรู้สึกส่วนตัวได้นะครับ
นายก
ขอความมั่นใจให้กับผู้ที่มาคัดค้านนี้ด้วยครับท่านนายกว่าทำเพื่อพวกเราอย่างจริงจัง
ครับ ผมยอมรับตรงๆว่าผมเองถ้าชาวบ้านไม่ต้องการ ผมก็ไม่เอาตามที่ชาวบ้านต้องการหรอกครับ เพราะว่าอยู่ที่มติของชาวบ้านผมเองต้องทำตามนายของผมถ้านายของผมบอกว่าไม่ต้องการ ผมไม่ต้องการ แต่ถ้านายของผมบอกว่า เราจำเป็นต้องก่อสร้าง ผมก็ต้องก่อสร้าง แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นอยู่ที่อำนาจของสภาว่าจะมีมติให้สร้างหรือไม่สร้าง
ขอบคุณค่ะ